สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเป็นวันบุญนะคะ ที่นำมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเลย วันนี้เป็นวันโกนหัวนาคของลูกชายสาวเมืองลพเองนะคะ ก็นำภาพสวยๆนะคะ มาให้พี่น้องได้ชื่นชมและก็ชื่นใจไปกับสาวเมืองลพด้วยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจที่สุดอีกหนึ่งครั้งของชีวิตหนึ่งในชีวิตของสาวลพบุรีนะคะ ที่อยู่ยาวมาครึ่งค่อนคนแล้วนะคะ ก็เป็นภาพสวยๆที่นำมาประกอบกับวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็ฝากนะโมทนาสาธุไปด้วยกันนะคะ ขอให้พี่น้องร่วมบุญไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวเมืองลพจะนำภาพบวชรวมทั้งหมดมาลงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นภาพเล็กๆน้อยๆมากระตุ้นให้ชาว FC ได้เห็นก่อนว่าสาวเมืองลพหายไปนาน ก็หนึ่งไปบวชลูกชายนะคะ ก็เป็นพิธีโกนผมนาคนั่นเองนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลพบุรีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย สวัสดีค่ะ